ค่ะขอบคุณค่ะแม่นูเนาะห้านาทีห้านาที ค่ะน้องเมนูค่ะนะคะท่านก็เพิ่งไปฝึกครั้งแรกเนาะท่านก็เพิ่งไปไปฟังอยู่ที่บุรีรัมย์เนาะจำได้เนาะท่านพาไปด้วยค่ะลำดวนพาไปด้วยนะคะท่านทานผลิตภัณฑ์ของเรานะคะทานตัวไหนบ้างคะ
หลายตัว
ตัวตัวนี้ใช่ไหมแม่แม่แม่นูเนาะค่ะแล้วก็พอลิน่าเคดีเอ้ยอายาลา
แนะนำตัวเองก่อน แนะนำตัวเองก่อนก็ได้
แล้วก็แนะนำชื่ออยู่ที่ไหน ใครเป็นคนแนะนำมา
ใครเป็นคนแนะนำกินอาหารเสริม
อาหาร
ชื่อแม่นูหลงพิมายจ้า
อยู่
อยู่บ้านดอนดวนตำบลเปิดสุขอำเภอสีทองค่ะ
ตำบล ใครแนะนำมาคะ
จังหวัด ลำดวนค่ะ
ก็ท่านเป็นอะไรคะถึงได้มาทานผลิตภัณฑ์ของเรา ท่านเป็นโรคอะไร
เป็นโรคอะไร
บอกเป็นโรค
ถึงได้ไปกินอาหารเสริม
ทำไมถึงได้กินอาหารเสริมป่วยเป็นอะไร
ป่วยเป็นโรคอาหารก็ปากมันเป็นก็ปากปากมันมันมันขึ้นที่เป็นเชื้อเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ร้อนใน
มันหล่นมามันกินคือยังเรา เราเบาบางลง
แล้วเป็น
เป็นไหลย้อนได้ รถไหลย้อน อันกินก็คือยังเออดีไอ้เนย เบา ดีดีขึ้นเพราะว่ากดไหลย้อนมันก็ยังว่าเราไปเป็นงานเนาะ เป็นงานมันก็ค่อยดีค่อยหายไป กินยาโรงพยาบาลได้ยานี่ยาที่เขากัน
กินคู่กับยาของยา
ได้ กินกบกัน
กินไปกี่ชุดแล้วแม่
สามชุด
สามชุดตรงนี้
สามชุด
สามชุดเดียว
สามคนสามชุด
ชุดชุดนี้ได้ได้ ได้
คือก่อนจะมากินตัวนี้แม่เป็นไร
เออ มันเออ มันเออมันเป็นคนดีมันเจ็บดีมันลูก มันเป็นคนลูก
มาไม่จอเลย
มันไม่ค่อยดีมันเจ็บ มันเจ็บหัว เขาไม่ดี มันหายแล้วนะ
ดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นเลย
หาย
แต่ว่าแต่ว่าที่ร้านอย่างเดียว
จ้ะ วันนี้มันช่วยเกี่ยวกับลูกเราด้วยไหมเนาะค่ะบางทีช่วยเราได้เยอะค่ะแก้ปวด อะไรนี้ค่ะแล้วก็ช่วยกระชับมดลูกของเราค่ะทำให้ค่ะค่ะ.